สวัสดีครับ วันนี้พามาตกปลาบ้านย่านสะบ้านะครับน้ำกำลังลงครับผม เมื่อกี้เจอกะ กะบอกว่า เมื่อวานมี คนมาตกปลาครับ ได้กระพงแดงไปสองกิโลกว่าครับผม เออถือว่าโชคดี วันนี้เราลองดูครับเอาเหยื่อกุ้งมาไปครับวันนี้ลุยบ้านย่านสะบ้ากันครับวันปีใหม่ครับผม น้ำยังเยอะอยู่นะครับนี่ แต่ว่ากำลังลงนะครับจะเดินยากๆหน่อยครับ ที่ตกแถวนี้ก็ได้ เอามา ปลาทรายมั้ง วันนี้เอาคันสิบสองฟุตมาครับ ต่อแล้วน้อย อยู่อยู่ไหมอยู่เหรออะไรวะ เปล่าอยู่จริงด้วย
ได้ลุ้นแล้วค่ะของไม้ได้ลุ้นแล้ว
ใหญ่เหรอ ปลาอะไรอ่ะ ไหนอ่ะอ๋อนู่นไงตี้ติกอ่ะโอ้ตัวแรกเป็นตี้ติกซ้ายสวยครับ
ที่ติดค่ะ
โอ้ผ่านผ่าน
ของไม้ปฏิติ
นั่นตี้ติกซ้ายสวยเลยครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ครับ รู้ทู่รู้ทู่สวย ร้อยโทรศัพท์ดัง
เกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึง หมานแล้วเว้ย
มาดูว่าเดี๋ยวแรกได้ตัวเลย
ตัวแรกเป็นหลูทูไซส์สวยครับ ต่อเด็กใช่ไหม ดึงแล้วโอ้อยู่ไหม ปลาเดือเกียว โอ้อยู่เว้ยใหญ่ด้วยเว้ยคราวนี้ ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ตัวนี้กดลงเลยอ่ะคูดคูดแล้วมั้ง คูดคูดนี่โชคดีเลยนะ ถ้ามาถึงกดดึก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 นี่โชคดีเลยนะ ระวังมันเข้าหินตรงนี้นะโอ้โหหลูทูตัวใหญ่อีกแล้ว เออตัวนี้ตัวใหญ่วันนี้เจอแต่หลูทูสวยๆครับนี่ของน้อยตัวสวยว่ะ ปลาตี้ติกหรือปลาหลูทูตัวสวยครับนี่ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยครับผมผ่าน ต่อต่อโอ้ดึงแล้วดึงแล้วอยู่ไหมเนี่ย มาแล้ว ต่อดึงแล้วเนี่ย
ดึงแล้ววะ
เออวัดดิ
ในมือของน้อยอีกแล้วค่ะ
โอ้ยอยู่ไหม อยู่ดินั่นไง
อยู่อยู่
เออ อยู่นะเนี่ย ติดติดอีกไหมอะ นำไปสามแต้มแล้วเว้ย สามแต้มแล้ว ไหนอะนู่นไงติดติกอะหมุนมา
ไอ้เหรอ
เออ
จะไอ้
ติดติก อ้าวปลาอะไรอะหัวกรวด
ปวด
เอ้ยมีหัวกรวดด้วย นี่แต้มที่สามของน้อยเป็นหัวกรวดครับนี่หัวกรวดหรือปลาจวดครับนี่ สวยไปเรามั่ง พี่ต้องตีฝั่งนี้ว่ะ เอา เราบ้างเราบ้าง ปลาตอดครับ วัดนี่แน่อยู่ไหม อยู่ครับผมอยู่อยู่ อยู่แล้วครับปลาตัวแรกเราปลาอะไรอ๋อหลุดทูครับนี่ มาแล้วนี่ ลื่น ปลาตัวแรกผมมาแล้ว เป็นปลาหลุดทูกลืนเลยครับเนี่ยเมือกเต็มเลยแสดงเมื่อกี้ก็ใช่นะน้อยนะ ที่เมือกอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ปลาหลุด
ใหญ่ด้วยเฮ้ย
เอ้ยที่ปลดเบ็ดเป็นไหนแล้ว ที่ปลดเบ็ดนะ
อยู่ในอยู่ในเรียกผมแล้วไง
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอยู่โน่นนะ ตัวแรกผมครับ เป็นหลูทูนะครับนี่ เป็นปลาตี้ติกครับ
เด็กเหยียบพวกนี้ ไม่เดินไกล
กลืน
ลื่นนะ
อืม
ดึงที่
ตัวหลุดพอดี ปลาตี้ติกครับ สี่โมงสี่สิบเจ็ดครับย้ายมาตกจุดนี้ดูครับเพราะว่าตอนนี้ ผมได้ปลาหลูทูหรือปลาตี้ติกแค่ตัวเดียวครับ ของน้องเขาได้กันไปคนหนึ่งหลายตัวแล้วครับ ตอนนี้ทำไมเราไม่หมาน สายก็เป็นรอยแล้วครับเนี่ยโดนปูหนีบนะครับ ปูหนีบสายเป็นรอยหมดเลยครับ ปลาดุกต้องเกี่ยวเชือชิ้นใหญ่ไปเลยครับ นู่นคันใหญ่ผมอยู่ตรงนั้นนะครับ ตีใกล้ๆเนี่ยครับถ้าจะตกปลาดุก ไม่ต้องตีไกลครับ แล้วก็ต้องหาที่วางคันให้มันมั่นๆหน่อยครับ นี่ โอ้ปลาครับผม ปลาครับนี่อยู่แล้ว อยู่ครับผมตรงนี้ ไปนู่นแล้วครับ โอ้กระพงแดงครับผมบ้าไปแล้ว <laughs> กระพงแดงเฉย นี่ <laughs> กระพงแดง พงแดงเฉยเลย ว่าไปแล้วครับกระพงแดงกินข้างตะลิ่งนี่ครับ ดีนะคันไม่เป็นร้อย ดึงนี่ กระพงแดงนะครับนี่ นี่ครับสายใช้ได้เลยครับผม กินเหยื่อใหญ่ด้วย กระพงแดง อะไรน้อย เอ้าน้อยโดนปลาครับ <coughs> ปลาอะไรน้อย ปลาดุกเหรอ ปลาอะไร เอาปลาดุก อ่ะน้อยเจอปลาดุกแล้ว ตัวใหญ่เหรอ ของพี่ก็คันอยู่โน่น
มึงดูตัวเองเหรอ
อ๋อปลาดุกโอ้ใหญ่เว้ย โอ้น้อยเจอปลาดุกใหญ่ครับคราวนี้ เกือบสองกิโลครับ เอา เอา gripper ลากให้ดีเดี๋ยวสายขาด โอ้ เบลอเลย นี่ ปลาดุกของน้อยครับตัวนี้ เกือบสองกิโลครับผม มาไปแล้ว ใหญ่มากเลย นี่ นี่ครับดุกใหญ่นะครับนี่ ตัวนี้สองกิโลกิโลครึ่งได้ผ่านเลยครับ มาไปแล้ว อ๋อ นี่ ช่องดูดีครับ ปลาดุกทะเลนะครับอีกตัวแล้วครับ อีกตัวแล้วครับอีกตัวแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ครับ
เอาลูกเก่งเก่งเก่งลูก
อ๋อกินแล้วกินแล้วของน้อยกินแล้วครับนู่น ติดนะเนี่ยน้อยปลาดุกอีกแล้วนี่ นี่
ไม่ครับ
ปลาไปเกี่ยวแล้วนะ
เกี่ยวเลยอ่ะ อยู่ไหม
เกี่ยวแล้ว
อยู่อยู่อยู่ย้อนเลยย้อน
อ๋อเอาลงไปดิลงไปดิต้องลงไปปลด
โอ้ความไม่กล้าโยงลง
น้ำไม่ลึก
ไม่ใช่หมายความว่า จุกนะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมาแทง
อ๋อไม่ไม่ใช่อ่าหลุดมาแล้ว
อยู่ไหม
อยู่ดูกันแหละ โอ้เอาของน้อยดุกอีกแล้วครับเอา
โอ้
กินดีจัง ยกเว้นของฉัน <laughs> ของน้อยดุกอีกแล้วครับ ของเราไม่กิน ของน้อย
เอาไม่ทันเว้ย
เอาดุกอีกแล้วครับหมานดีจัง น้อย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 โอ้ของน้อย ปลาดุกอีกแล้วไหม ดุกอีกแล้ว ตัวที่สามเขาได้กันสามแล้ว <laughs> เออของเราไม่กินครับกินของเขาอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วครับผม ของเราไม่กินครับบ้าไปแล้ว
กินกิน
ไม่กิน
โอ้ของไปดิคุ้งไปเลยเมื่อกี้นี่
เออ เอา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 กินอีกแล้วน้อย ของพี่ก็ต่อจอกแยกจอกแยกอยู่นู่นนู่นกินมันอีกแล้วนะดุกอีกแล้วพี่ว่า อยู่ใช่ไหม อ้าววันนี้เข้าหมานกันจังครับ อ้าวดุกอีกแล้วครับของเราแห้ว เออ
อย่าลอยอย่าลอย
มาอีกแล้ว ไหนอ่ะ ไอ้เป้าอ่ะ
เป้าเป้าเล่นนะ
นี่โอ้
ไม่ใช่
เป็นปลาดุกอีกแล้วครับนี่ นี่ นี่ ดุกทะเลนะครับนี่ อืม ขอเราเงียบ <laughs> ไปดูปลาวันนี้กันครับวันที่เราไม่หมานครับ แต่น้องๆเขาหมานครับผมได้กระพงแดงตัวเดียวนะครับ แล้วก็ นี่ นี่ครับปลาวันนี้ครับ นี่ นะครับนี่ปลาดุกตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้เกือบสองกิโลนะครับแล้วก็มีปลากระพงแดงแล้วก็มีปลาหลูทูปลาดุกน้อยอีกสามสี่ตัวครับมีปลาทรายด้วยแต่ตัวนี้ใหญ่มากครับนี่ ตัวนี้เป็นปลาดุก ปลาดุกทะเลตัวใหญ่ครับเกือบสองกิโลครับผม สวัสดีครับตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งครับผมกลับมาหมายบ้านย่านซาบ้าใหม่นะครับเมื่อวานนี่น้องๆได้ปลาดุกกันไปเยอะแยะครับผมไม่ได้สักตัวครับวันนี้ลองกลับมาแก้มือดูครับเอาคันสั้นมากับคันยาวแปดฟุตมานะครับเหยื่อเป็นกุ้งครับมาครับ เมื่อวานก็ให้เป็นเรื่องของเมื่อวานไปครับวันนี้มาแก้มือครับผมลุยครับ อ่าดึงครับผมดึงดึงดึงแล้ว โอ้ดึงแล้วครับ อืม วัด อ๋อดึงไปเกี่ยวแล้วครับ อืมหลุดเออติดมาครับผมติดปลามาแล้ว ปลาอะไรไม่รู้โอ้ย โอ้ยปลาดุก <laughs> ในที่สุดผมก็ได้ปลาดุกแล้วนี่ไงครับตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเป็นปลาดุกนะครับนี่ ปลาดุกทะเลพร้อมนี่ ได้มาแล้ว ปลาครับ นี่ปลาดุกทะเลนะครับนี่ได้แล้วครับผม เฉยเลย นี่ครับ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ปลาดุกทะเลผมครับเดี๋ยวเราต้องตัดเงี้ยงนะครับปลาดุกนี่อันตรายอยู่นะครับ ได้ดุกแล้ว ตัวไม่ใหญ่แต่เป็นดุกเหมือนกัน นี่ กลืนเลยน้อย กลืนครับผม เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ นี่ปลาดุกครับ เกี่ยว
ปลาเหรอ
มาค่ะ
อ้าว ติดปลาครับ
ว่าตัวใหญ่นะ
โอ้ยเก๋าไว้น้อย
ว้าย
เก๋า
เอา
เก๋าตัวตัวใหญ่เลยเดี๋ยวขันนัก
เฮ้ยวะ
เก๋าไง
นี่ค่ะ
หาเรื่องเกี่ยวพี่ <laughs> หาเรื่องเกี่ยวว่าลองตีไปแถวนั้นลองดู <laughs> ปลาตอดครับผม นี่ปลาตอดครับ นี่ตอด ตอดหนักเลยครับมันตอด ปลาตอดด้วยน้อยตอดหนักเลยน้อย ดึง วัดนี่แน่อยู่ไหม อยู่ อยู่นะอยู่ อะไรไม่รู้ก่อนกลับบ้าน ไม่รู้ ใหญ่อยู่ อืม มันอยู่ตรงหลักไม้นั่นนะ อืม หลูทูเหรอ ยังไม่เห็นตัวอ๋อหลูทู <laughs> หลูทูน้อยนี่ไง โอ้ กินตรงนั้นจริงๆคนหลังมาตีไปตรงนั้นได้น้อย นี่ก่อนกลับบ้านครับได้ปลาหลูทูมาตัวหนึ่งครับ ตัวสวยเลยครับ เฮ้ยไม่ใช่หลูทูน้อยกดขี้ลิง กดขี้ลิงกดขี้ลิง เรียบร้อยครับกลับบ้านได้ครับกับวันที่สองครับไม่แห้วครับได้ดุกตัวหนึ่งครับได้กด กดขี้ลิงหรือหลูทูไม่รู้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งครับนี่อ๋อกดหลูทูนั่นนะครับนี่ นี่ นี่ครับแล้วก็ปลาวันนี้ของน้องๆ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ